ขณะนี้ผมกำลังทดลองโอนไฟล์จาก กล้องที่ใช้ codec แบบ AVCHD นะครับ กล้องที่ ผมกำลัง ทดลองอยู่เนี่ยก็จะเป็นของ Panasonic นะครับ AVCHD นะครับ codec กล้อง นะครับ PANASONIC AG-AC130 นะครับ จริงวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจ จะทดสอบอะไรแต่พอดีนั่งคอยพอดีก็เลย ลองถ่ายทำขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับตอนนี้ผมใช้ iPhone ในการจับเวลา ครับ ก็ ผมโอนจากการ์ดความจุ 16 กิกนะครับคลาส 10 ยี่ห้อ Transcend นะครับตอนนี้ ก็ผ่านไปแล้ว 6 นาที นะครับ ผมโอนความจุที่ถ่ายมาประมาณ 14 กิก นะครับ 14.1 กิกเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะใช้เวลาสักแค่ไหน นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 13 นาทีแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับความจุ ที่ถ่ายมาเนี่ยอยู่ที่ 14.1 กิกะไบต์นะครับ ใช้ Transcend 16 กิก นะครับคลาส 10 ครับผม 4 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็ ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วนะครับ สเปคที่ใช้ สเปคคอมพิวเตอร์ที่ใช้ตอนนี้นะครับเป็น Core i5 นะครับ ความเร็ว แรมอยู่ที่8 GB นะครับ ฮาร์ดดิสก์จานก็วิ่งอยู่ที่ 7,200 รอบ นะครับ Windows ที่ใช้คือWindows 7 นะครับ 16 นาทีแล้วนะครับ จะสุดแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ มันสุดแล้วนะครับ มาดูเวลา 14 กิกนะครับ ใช้ไปประมาณ เฉลี่ยก็ 17 นาทีนะครับ ถัวเฉลี่ย นะครับ เพราะว่าผมมากดหยุดช้ากว่านิดหน่อยด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ วันหลังถ้าจะโอนไฟล์แล้วก็ลองคำนวณโดยประมาณดู นะครับ แต่ก็ เรียกว่าเสียเวลา คือใช้เวลา น้อยกว่าที่เราจะ capture แบบม้วนนะครับ ใครยังถ่ายแบบม้วนอยู่ capture ถ่าย1ชั่วโมงก็เสียเวลา1ชั่วโมงถูกต้องไหมฮะ แต่นี่ ก็ถ่ายมา ก็ประมาณ ชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็โอนไฟล์แค่ประมาณเวลานี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มเวลาจริงๆนะครับ จบการทดสอบก่อนนะครับ